วิธีดูรถมือสอง ก็ดูกันตรงไหน ไปดูกัน
พี่พี่ซื้อรถมือสองยังไงไม่ให้โดนหลอก
อ๋อได้เดี๋ยวคลิปนี้ผมมีคำตอบให้แน่นอนนะฮะสำหรับคันนี้เลยนะฮะนี้เป็นลูกค้าเขาเอามาขายให้นะฮะตัวนี้เป็นตัว Honda Jazz นะฮะ 1.5 SV ปี 2016 นะครับคันนี้เดี๋ยวผมพามาดูเลยว่ารถมือสองนี่หลักๆแล้วนี่เขาดูยังไงมีตรงไหนบ้างนะฮะ อันดับแรกเลยนอกจากสภาพเครื่องยนต์นะฮะห้องเครื่องดูโดยรวมแล้วสวยกิ๊บขนาดนี้นะฮะอันดับที่2นะฮะที่ต้องดูเลยคือฝากระโปรง นี่ถ้าไม่มีรอยแกะขันที่ฝากระโปรงก็คืออันดับแรกเลยรถคันนี้ไม่เคยทำสีแน่นอน 100% นะครับ2ตัวนี้ด้านข้างนะฮะรอยตะเข็บเม็ดอาร์คพวกนี้นะฮะนี่รอยเม็ดอาร์คตรงหัวโช้คต่างๆพวกนี้ถ้ายังมีครบตำแหน่งเดิมนะฮะรับรองว่ารถคันนี้ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำทำสีมาแน่นอนนะครับอันดับแรกเลยจุดแรกหลักๆเลยนะครับอันดับที่2นะฮะอีกจุดหนึ่งนะครับนี่ ตรงนี้เลย ตัวนี้นะฮะนี่รอยตะเข็บเม็ดอาร์คตรงนี้เลยนะฮะเห็นไหมครับนี่ สำหรับรถนะทุกคันนะฮะต้องมีนะฮะรอยพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะนะฮะต้องมีรอยพวกนี้นะฮะถ้าเราแกะดูแล้วนะฮะรถไม่มีรอยเม็ดจุดๆแบบนี้นะฮะการันตีได้เลยว่ารถคันนี้เคยมีอุบัติเหตุชนมาแน่นอนนะฮะหรือว่าเคยแกะซ่อมทำสีมานะฮะอันนี้สำคัญนะฮะดูต้องดูทั้ง4บานนะฮะดูทั้ง4บานเลยนะครับ ต่อมาด้านหลังนะฮะอย่าลืมเช่นกันด้านหลังคันนี้นะฮะนี่ตัวอย่าง นี่ รอยหัวน็อตตรงนี้นะฮะเหมือนกันเลยนะฮะต้องไม่มีรอยแกะขันนะฮะนี่ สังเกตดูได้เลยนะครับแล้วก็นี่เม็ดอาร์คตรงนี้นะฮะนี่ รอยเข็มเม็ดอาร์คด้านข้างตรงนี้เช่นกันนะฮะต้องมีนะฮะถ้าไม่มีนะฮะรถต้องเคยชนจากด้านหลังมาแน่นอนนะครับ อีกจุดหนึ่งนะฮะตัวนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับ จุดหนึ่งนี่สำคัญที่สุดเลยคือแผ่นเพจนะฮะนี่ แผ่นเพจอันนี้เรียกแผ่นเพจรถนะฮะนี่แผ่นเพจตรงนี้ถ้ารถคันไหนไม่มีแผ่นเพจตัวนี้นะฮะฟันธงได้เลยว่ารถคันนี้ต้องโดนชนมาแน่นอนหรือว่าต้องมีการสวมแน่นอนนะฮะ สังเกตดูได้เลยนะครับผม ใครที่ อยาก รู้จุดไหนของรถอีกนะฮะวิธีการดูรถมือสองนะฮะก็คอมเมนต์มาได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมมีคลิปนะฮะอัดให้ดูนะฮะแนะนำนะฮะเก็บความรู้เล็กน้อยนะฮะสำหรับการดูรถมือสองนะฮะถ้าใครสนใจคลิปดีๆแบบนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับหรือว่าอยากรู้เรื่องอะไรนะฮะเกี่ยวกับการออกรถอาชีพต่างๆหรือว่าเงื่อนไขต่างๆนะฮะก็คอมเมนต์มาได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมรีบติดต่อรีบตอบกลับไปได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ